ท่านผู้ชมเคยสงสัยกันบ้างไหมคะ การทำนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดิน ระหว่างฝากขาย ขายฝาก และจำนอง มันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร อยากรู้ต้องดูเราค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญประจำรายการ คุณอำนวย วรรณมาโส กรรมการผู้จัดการสำนักงานกฎหมายบริษัท วี-เว็ลธ์ จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอำนวยคะถ้าสมมติว่าเราเนี่ยมีที่ดินอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเราต้องการที่จะได้เงินอยากได้เงินก้อนมาใช้ ระหว่างฝากขาย ขายฝาก แล้วก็จำนองที่ดิน มันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับ ต่างกันแน่นอนครับ ถ้าถ้าฝากขายเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของเอ่อการไปจ้างตัวแทนหรือนายหน้า
ค่ะ
หรือจ้างโบรกนะครับ มาเป็นตัวแทนของเรานะครับ เอาที่ดินของเราเนี่ยไปขาย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเป็นเรื่องของกฎหมายตัวแทนนายหน้า
อาค่ะ
นะครับ เราไปฝากไว้กับนายหน้า หรือว่าฝากไว้กับโบรกเนี่ยครับให้ช่วยขายที่ดินให้เรานะครับ
ค่ะ
เมื่อขายได้นะครับเขาก็จะได้ค่าคอมจากเรานะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็เรียกฝากขายนะ
ค่ะ
แต่ถ้าขายฝากเนี่ยมันเเป็นเรื่องของนิติกรรมชนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่อยู่ภายใต้กฎหมายขายฝากนะครับ
ค่ะ
ขายฝากเนี่ยคือเราเอาที่ดินของเราเนี่ยนะครับ ไปขายนะครับ ไปขายเนี่ยกรรมสิทธิ์ก็จะตกเป็นของผู้ซื้อ
ค่ะ
นะครับซึ่งถามว่าเราขายขายฝากเนี่ยเพื่ออะไรนะครับ
ค่ะ
เพื่ออยากได้เงินก้อนเข้ามาใช่ไหมครับเพราะเราจะไปกู้เข้ามา
อา ค่ะ
เมื่อจะไปกู้เขาเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมีหลักประกันนะครับ ซึ่งนายทุนบางเจ้าเนี่ยนะครับ ก็เลือกที่จะใช้วิธีการขายฝาก
อือฮึค่ะ
นะครับ ขายฝากหมายถึงว่าเราโอนที่ดินนะครับ หรือว่าทรัพย์สินเนี่ยไปยังผู้ซื้อหรือว่านายทุน
ค่ะ
โอนกรรมสิทธิ์ไปให้เขาเลย
อืม
นะครับเขาถึงให้เงินกู้
อาถึงจะให้เงินเรามา
กับเรามา อ่านั่นเป็นค่าที่ดินไงนะครับ
ค่ะ
อ่าหรือว่าเป็นเงินกู้อย่างหนึ่งนะครับ
อืม
ในในส่วนของนายทุนก็คิดว่านี่คือเงินกู้อย่างหนึ่งเพราะว่าการขายฝากเนี่ยนะครับ
อาค่ะ
เรามีสิทธิ์ที่จะไถ่คืนได้
ค่ะ
ภายในระยะเวลาตามที่กำหนด
ที่กำหนดไว้ตามสัญญา
ใช่นะครับตามสัญญากำหนดหนึ่งปีสามปีห้าปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตามกฎหมายขายฝากเนี่ยห้ามนะครับห้ามไถ่คืนเกินสิบปีนะครับ
อ๋อก็คือสามารถฝากไว้ไม่เกินสิบปี
ใช่นะครับเช่นถ้าเกิดว่าเราขายฝากไว้หนึ่งปี
ค่ะ
นะครับพอครบหนึ่งปีเราไม่ไถ่คืนก็สามารถที่จะขยายตกลงขยายเวลาระยะเวลาไปได้อีกนะครับ
อาขยายไปได้อีกค่ะ
แต่ไม่เกินสิบปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยการขายฝากเนี่ยกรรมสิทธิ์นะครับตกเป็นของผู้ซื้อนะครับ
ค่ะ
หรือว่าผู้ให้กู้เราแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเราผิดนัดชำระหนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางผู้ให้กู้นะครับหรือนายทุนเนี่ยนะครับที่เขาเป็นคนรับรับซื้อฝากเนี่ยนะครับเขาก็สามารถยึดที่ดินได้เลย
ค่ะ ก็คือจะยึดไปขายต่อไปใช้ทำให้เกิดประโยชน์อะไรของเขาก็ก็มีสิทธิ์
ใช่ มีสิทธิ์ได้เลยนะครับเพราะว่ากรรมสิทธิ์ตกเป็นของเขาแล้ว
อ่าเพราะว่าเขาผิดสัญญาเราผิดสัญญาเอง
ใช่เราผิดสัญญาเราไม่ได้ไถ่คืนภายในกำหนดไง
อาค่ะ
นะครับอ่านี่คือเรื่องขายฝากนะครับแล้วอีกการหนึ่งก็คือ
การจำนองที่ดิน
จำนองที่ดินนะครับการจำนองที่ดินเนี่ยก็คือเจ้าของทรัพย์สินนะครับเอาทรัพย์สินของตัวเองนะครับที่ดินนะครับหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปเป็นประกันไว้กับผู้ให้กู้
ค่ะ
นะครับหรือว่าผู้รับจำนอง
อืม
เช่นธนาคารอย่างเงี้ย
อ่าอย่างเช่นอ่าไปเข้าแบงก์เกษตรแบงก์อะไรอย่างงี้ที่ที่เขามีข่าวกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับธกสเอยหรือว่าธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับโดยธนาคารเขาเป็นผู้รับจำนอง
อา ค่ะ
นะครับเมื่อเราเอาทรัพย์สินเอาที่ดินของเราไปจำนองไว้กับธนาคาร
ค่ะ
ธนาคารก็จะให้เงินกู้กับเรามานะครับอันนี้คือการจำนองแต่ว่าทรัพย์สินนั้นยังเป็นของเรานะ
อาค่ะ
ยังไม่โอนไปยังผู้รับจำนอง
อ่าก็คือชื่อยังเป็นของเราอยู่
ยังเป็นสิทธิ์ของเราอยู่เรา
ค่ะ
ยังสามารถที่จะทำอะไรบนที่ดินของเราได้
อาค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าเราเอาทรัพย์สินเนี่ยไปเป็นหลักประกันแค่นั้นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะถอนจำนองได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด
ค่ะ
นะครับโดยส่วนใหญ่ก็คือเมื่อชำระหนี้ครบแล้วภายในระยะเวลาต่างๆตามสัญญาจำนองที่บอกไว้
ค่ะ
นะครับดังนั้นถ้าจะเปรียบเทียบว่า ขายฝากกับ กับจำนองอันไหนดีกว่านะครับ
ค่ะ
ต้องมาดูว่า
อ่าก็คือต้องอยู่ที่ทางผู้ขายเป็นผู้พิจารณาแต่ว่า
<laughs> ถ้า ใช่ครับก็คือ
ค่ะแต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยคุณภูอำนวยพอทราบไหมคะว่าวิธีไหนที่ผู้คนนิยม
ที่นิยม
ค่ะ
แล้วก็ให้เร็วขึ้นอยู่กับว่าใครคือผู้ให้กู้
อา
นะครับ
อย่างงี้นี่เอง
ถ้าเราไปกู้ธนาคาร
ค่ะ
ธนาคารเขาก็เฉพาะรับจำนอง
อาค่ะ
นะครับแต่ถ้าผู้ให้กู้ไม่ใช่ธนาคาร
ค่ะ
นะแต่เป็นนายกนายขอซึ่งเป็นนายทุนที่ปล่อยกู้
อา ค่ะ
เขาก็ไม่รับจำนองนะ
อืม
เขาจะรับขายฝาก
ขายฝากอา
ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะ
ค่ะ
ยึดที่ดินได้เลยไม่ต้องไปฟ้องเหมือนกับจำนองไง
อาค่ะ
การจำนองเนี่ยคือต้องไปฟ้องบังคับจำนอง แต่ว่าขายฝากกรรมสิทธิ์ตกเป็นของเขาแล้วนี่ถ้าเราไม่ไถ่คืนก็ตกเป็นของเขาแน่นอน
ค่ะ
นะครับภายในระยะเวลาที่กำหนดถ้าเราไม่ไถ่คืนเขาได้ที่ดินไปอยู่แล้วเพราะว่ากรรมสิทธิ์มันตกเป็นของผู้รับซื้อฝากเรียบร้อยแล้วนะครับแถมเรายังต้องโดนอะไรค่าปากถุง
อืม อืม ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ค่ะ
นะของมูลค่าที่ที่ขายฝาก
ค่ะ
โดนหักไปแล้วอ่ะให้กับผู้ซื้อ
โดนหักไปแล้วตั้งแต่แรก
ใช่เขาหักไปแล้ว สมมติเขาปล่อยกู้ให้เราหนึ่งล้านนะเขาหักไปห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อ๋อก็คือหักไปเลย
นอกจากนั้น หักไปเลยฮะ
ค่ะ
เราจะได้ไม่เต็มล้านไงเพราะเขาหักไป
อืมค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วเนี่ยเขายังหักดอกเบี้ยก่อนดอกเบี้ยหักล่วงหน้าสองเดือนสามเดือนแล้วแต่โดยส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ
โอ้
สองถึงสาม เดือน
สองถึงสามเดือน
อัตราหนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ไม่ใช่ต่อปีต่อเดือน
ต่อเดือน
ต่อเดือนหักไปแล้วสามเดือน หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือน บางเจ้าหักไปเลยสามเดือนล่วงหน้า
ค่ะ อืม
ดังนั้นเราไปกู้เขาล้านนึงเราได้ไม่เต็มล้าน
อ่า เราอาจจะได้ แปดแสน เจ็ดแสน แปดแสนเท่านั้นเอง
ก็หักไปห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หักดอกไปอีก
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์หักล่วงหน้าด้วยนะครับ
อืม
หนึ่งจุดสองห้า
โอ้
ต่อเดือน ประมาณสามเดือนนะครับ โดยส่วนใหญ่
อันนี้ก็ถือว่าถ้าต้องการใช้เงินก้อนจริงๆเนี่ยก็อาจจะจะไม่คุ้มค่า
ใช่ครับ แต่ถ้าถ้าเกิดว่าสามารถจะไปกู้แบงค์ได้ไปจำนองดีกว่านะครับ
ไปจำนองดีกว่า
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับแล้วแต่ท่านผู้ที่มีความต้องการว่าเลือกแบบไหนเหมาะสมที่สุด
ใช่ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณอำนวยเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรา และอย่าลืมติดตามสาระน่ารู้ได้ใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เซิร์ฟโลจิสติก ดอท คอม นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ